อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากโอ้ย ตำรวจ ได้โปรดนะครับตำรวจเอามาคุยในลงให้ผมนะครับ พี่ๆครับผมขอโทษด้วยนะครับ
บอกครับบอกไปบอกครับ แม่บอกครับบอกครับ บอกครับหนูบอกครับบอกครับ
ผมขอโทษหลายๆเด้ออันช่วงเวลาเมื่อกี้ถือว่าไม่ได้เล่นนะครับเดี๋ยวผมต่อเวลาพิเศษให้ ผมขอโทษครับ ใดๆเหตุการณ์นี้สอนให้รู้ว่าอย่าคบเพื่อนที่ชอบร้องคาราโอเกะเพราะมันจะร้องทุกที่โดยที่ไม่รู้จักที่ทั่วแดนนะฮะ เคยถูกจอโดนแล้วไงล่ะมาหลายคนก็ตามอาสางแล้วก็มันบ่พังจังสางแล้วก็มันบ่ห่างนั่นคือจังกะทอในท้องพี่อยากมาเสียเวครับไม่ห่าง Sangjan Chanel ส่งเสียง อยากแลอยากลุ้นอยากลอง